ครับสวัสดีท่านผู้ชมที่รักทุกท่านครับวันนี้ Film Channel ก็มาพบกับท่านผู้ชมอีกครั้งนะครับ ครับหลังจากรัฐบาลได้คลายล็อกในบางอย่างร้านอาหารนั่งทานได้ ก็ทำให้ร้านหมี่ราชาเจ้าเก่า ก็คึกคักเหมือนเดิมอีกครั้งครับ ด้วยรสชาติที่อร่อยสะอาดบริการเป็นกันเอง มีครบทุกรสชาติ ข้าวหมูแดง ข้าวหมูกรอบหมี่เกี๊ยวน้ำหมี่เกี๊ยวแห้งมีครบ ครับพร้อมด้วยอัธยาศัยไมตรีของเถ้าแก่น้อยนะครับ ก็ทำให้ผู้คนคึกคักมาทุกวัน กินแล้วกินอีกนะครับ ข้าวหมูแดงข้าวหมูกรอบนะครับ ก็ขาประจำมากมายนะครับ ก็ขอแสดงความยินดีในวันนี้ จะบอกท่านผู้ชมครับ ความสะอาดความอร่อยต้องเป็นของคู่กัน แล้วตามมาด้วยการบริการที่ดี ก็วันนี้ก็ถือโอกาสเชิญชวน ท่านผู้ชมที่รักทุกท่านนะครับ เข้ามาร่วมอุดหนุนน้องๆเขาครับ ใกล้ๆโรงพยาบาลนราธิวาส อยู่กลางใจเมืองนะครับ ก็ อร่อยสะอาดถูกใจทุกวันนะครับ
เธอ หรือเธอบ่ฮู้จัก ว่าเขาคือคนฮัก ของเฮา มาแต่โดน เธอ คือจังหน้าด้านหน้าทน แอบแชท แอบขอเบิ่งอีหยังกัน
ตบมือข้างเดียวสิดังติ ถ้าแฟนเธอบ่มีใจ ถ้าฉันเล่นเขาปฏิเสธไป ก็จบส่ำนั้น แต่นี่เขาบอกว่าเขาโสดอยู่ในโหมดแฟนตายไปหลายวัน แล้วเธอสิให้ฉัน เฮ็ดจั่งใด
แต่ถ้าเธอฮู้แล้ว เธอสิเลิกอยู่บ่
บ่ เฮาเลิกบ่ได้ก็คนมันฮักหมดใจ
ก็จะบอกท่านผู้ชมนะครับว่าอย่าลืมนะครับอาหารเที่ยง ก็มากันได้ครับ อยู่ใกล้ๆกับโรงพยาบาลนราธิวาสครับหมี่ราชา ก็เจ้าเก่าเจ้าเดิมนะครับ เชิญมาใช้อุดหนุนบริการกันได้นะครับ ของดีบอกต่อสวัสดีครับ
มันฮัก ศีลข้อสามเคยท่องอยู่บ่ หลายใจบ่ที่เฮ็ดให้เขาแตกหัก
อยากขอแค่ฉันได้ฮัก บ่แค่อยาก